ฮัลโหลครับเฮีย ว่าไงครับเฮีย
มึงจัด มึงจัดการ เอ็ม พี เค ยังไงวะ
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
โอ้จากการยังไงครับผมโดนเนี่ยสกอร์
ในเอ็มเคอ่ะมี คนจะซื้ออ่ะเอาขายไหมหนึ่งจุดห้า M รวมเทรดอ่ะ
ห้าสิบต่อยี่สิบกว่าเนี่ยผมไม่ไหวครับเฮีย
เห็นบอกจะขายไม่ใช่หรอปิ๊ก
ไม่ มึงเห็น เอ็ม พี เค ที่แข่งล่าสุดไหม
พี่จิมอยู่ไหนพี่พี่จิม
เออกากเหรอ
มึงไปดูดิ เหมือนเหมือนโยนจอยทิ้งแล้วเล่นอ่ะเฮีย
โอเค
เอาก็ต้องถามเฮียเต๋าสิเฮียเต๋าเขาเทสลูกน้องยังไงอ่ะ
มึงไปจัดการสิไอ้ควายที่มึงอ่ะเฮียุโง่
ภูมิประช ม
พี่ผมอะไรพี่รู้ไหมเมื่อคืนผมโทรไปหาเขาเขาทำอะไรอ่ะผมให้พี่เดา
เตะบอล
ถูกต้องถูกต้อง ทั้งคืนเมื่อเมื่อวานอ่ะยันแปดโมงเช้าอ่ะชวนผมคุยอ่ะไม่หลับไม่นอนพี่คิดว่ามันทำอะไร
แล้วมึงไม่จัดการเลยมึง
ไม่ต้องคาดหวังกับคนพันนั้นหรอก
มึงไปดูมันแข่งดิทุเรศไปดู
เอางี้เอางี้
เฮีย
ค่าห้าสิบอะได้ยังได้หรือยังประมูลวันที่สิบห้าเนี่ย
เออ ประมูลวันไหน
วันที่สิบห้า
สิบห้า ได้
เออสวยอ่ะเดี๋ยวผมไปดูแข่งแป๊บ
ไหมครับพี่บอล
มาเดี๋ยว เออมันก็มาสภา ฮัลโหลมาสภาด้วยมาสภาด้วยเขาเรียกอะมาสภาด้วย
เออกำลังไปตลป
มาสภาด้วย
เกี่ยวไหมเนี่ยพี่ไม้ผมตายเยอะโอ้ย
ไอ้มาพาดิ แต่กูดูได้ เอ็ม เค มันแข่งอะไรของมันวะเอ้ยมันเล่นหรือว่ามันเป่ากบหรืออะไร ไม่หรือว่ามันเจอตึงหรือเปล่าคุณดูมันก็เออ เอาอะไรเชี่ยแล้วจอเป็นเฮียอะไรเนี่ยเอ้า เอาเฮ้ย มันแข่งไหนมันแข่งไหน ไหนล่ะที่มันแข่งอะอยู่ไหน ใช่หรอ จบแล้วหรอ จบแล้วหรอ โอ้ เจอดูไว้มันก็ เฮ้ยวัดเฉียดยังไงวะ
เนี่ยผมบอก ผม
คิวขึ้นมาส่งกัน
ใช่เหรอ เอ็ม เค ไม่ไหวเลยเหรอ โฮปแข่งป่ะโฮปอ่ะโฮปชนะป่ะโฮปสามศูนย์นะโฮปสามศูนย์นะไอสัตว์
ประชาสัมพันธ์
โฮปนี่แหละความหวังของประเทศเราอ่ะโฮปนี่แหละ
จำนวนที่ต่างกันแบบนี้ครับทำให้ไฟโดนไล่มาแบบนี้ไม่
ฮะ
ใช่ใช่เอ็มที่ถามว่าทำ
ยี่สิบคน
แบบนี้ไม่ดีเท่าไหร่
ถูกต้องครับและนี่คือไรนะครับคันเลยนะฝากจะส่งผลอยู่แหละนะครับแต่คิดว่ามังกี้คิงก็น่าจะ
เอ้า ไม่แล้วทำไม เอ็ม เค เล่นยี่สิบคนวะ เฮ้ย แล้วทำไม เอ็ม เค เล่นยี่สิบคนน่ะ
คิดว่าเราจะโดนกระทืบแล้ว
อ๋อสายล่างมันขี้เกียจเล่นหรือเปล่า
เอา มาดิ ได้ปะ
โอ้เสียว่ะเสียเลยเว้ยอย่างนี้เสียว่ะ
พูดอะไรอะไอ้ลูก
เอาอยู่
เชี่ยผมว่า เอ็ม เค แม่ง
เราจะเก็บได้ก่อนหนึ่งคิวแล้ว
กาดดูไว้ผมว่า เอ็ม เค ถ้ามันมาเต็มมันเอาจริงอ่ะมันมันสู้ได้นะ
หนึ่งต่อศูนย์ครับแล้ว
เอ็มเคมันเก่งนะ
ก็อยู่กันในทันที
แล้วฮะสอง
จุดสปอนครับ
หนึ่งแล้วส่งมาเพื่อที่จะ
ห่างกันห้าคนเนี่ยกูบอกเลย
มาต้องเอาให้ได้ครับเราปั๊มเพื่อนขึ้นมาดูไว้โดนยื้อไฟไว้นานเหมือนกันแต่ตอนนี้มันคิงเหลืออยู่สี่คนจะเขาดาวเลยหรือเปล่าที่คิวฟิดคีโมเก็บ power ไปเอาเก็บเพื่อนตัวเองแล้วจังหวะนี้
รู้ก็รู้แล้วเขาเขาโยนแล้วเนี่ยยี่สิบคนอ่ะ
เจออยู่หัวลงไปแล้วเหลือส
แต่โฮปโฮปสายล่างป่ะโฮปสายล่างป่ะ
องคนปื๊ดคือหนึ่งในนั้นแล้วเหลือหนึ่งคนด้วยนะครับ
ไปมาจุดนี้ก็
โฮปสายล่างไหม โอเคโอเคอย่างน้อยโฮปก็โฮปโฮปก็ได้อยู่โฮปมันโฮปได้อยู่ หวัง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 พึ่งหวังพึ่งโฮปได้อยู่
เพราะมีภาพและมือปืนเจาะยิง
ครับที่เอ่อไม่กลับมาสักนิดนึงว่าที่เหลืออยู่อยู่ตรงไหนครับโอ้โหเป็นปืน
แกก็ไม่ยอม
เลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามังคิงจะแก้ตัวหรือว่าดูไว้จะตอกฝาโรงลงไปให้แน่นกว่าเดิมครับ
เอาแล้วเลยครับมีการเล็งปืนจากหน้าบ้านเลยนะคุณผู้ชมนะแล้วมาบริเวณแท่นตรงกลางบริเวณ
เชยไม่เค
airdrop ตรงนี้แล้วออกทางด้านฝั่งขวามาก่อนแล้วดูไว้ชนมาเป็นจังหวะของดูไว้เก็บไปถึงสอง
นั่นทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
kill ด้วยกันสาม kill ที่มาจากทางด้านมังกี้คิงโอ้โหจะบอกว่าตอนนี้สูสีจะจัดคุณผู้ชมมาไล่กันมา สามสี่ kill ติดกันไปเลยครับแต่ว่าจำนวนผู้เล่นครับตอนนี้อยู่ถึงยี่สิบด้วยกันและไล่ติดมาโอ้โหคุณผู้ชม
มังกี้คิงมันลั่นนะดูดิตีโคตรลั่นน่ะ
kill มายาวๆเลยครับคุณผู้ชมฮะทางฝั่งมังกี้คิงครับเหลือเพียงสิบตัวผู้เล่นเท่านั้นไม่ดีเท่าไหร่แล้วเลยครับแม่ตอนนี้ครับทำยังไงดีเอาไงฮะคุณผู้ชมไล่ตีกลับมาเหวี่ยงมาจากดูไว้เหลือ
โอ้โห
ต่างกันห้าคน
ยี่สิบห้าคน แม่ เอาแล้วฮะแบบนี้ทางฝั่งยี่คิงเนี่ยต้องบอกว่าพยายามที่จะไล่แล้วนะครับไล่เก็บไล่คิวแล้วนะฮะแต่ก็อย่างที่เห็นเลยว่าทางด้านดูไว้แกก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับไล่คิวอยู่เหมือนกันเลยทำให้ตอนนี้จำนวนผู้เล่นเนี่ยเหลือเพียงแค่สามคนต่อยี่สิบสามนั่นเองครับ
ครับ โอ้โหคือค่อนข้างเกมขาดอยู่เหมือนกันครับหลังจากได้เห็นการไฟแล้วแล้วมังกี้คิงเหลืออยู่หนึ่งคนครับกล้องจับมาสักนิดนึงว่าที่เหลืออยู่อยู่ตรงไหนครับโอ้โหเป็นปื๊ดครับอยู่ข้างในลึกๆอ่ะตู้วิ่งเข้าไปคนเดียวครับหวดไม้เล็งก่อนเล็งข้างหลัง
ผมว่าเขาน่าจะแบบว่าขี้เกียจไต่สายล่างหรอมั้งสายล่างมันยาวเปล่า สายล่างมันยาวหรือเปล่าสายล่างอ่ะขี้เกียจไต่หรือเปล่า
เห็นปะบอก
ไอโบจิมจิมออกก่อน
ไป
ออกให้หมดเลย
ฮัลโหลเรามีใครพูดอะไรยังอ่ะสภา
พี่บอลมาอีก
ยังยังครับอันนี้รอพี่
โอเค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 
นายกอยู่ครับสักครู่หนึ่งนะครับ
โอ้เจ๋ง มีใครยังไม่มาอีกไหมใครไม่มาเสียผลประโยชน์แค่นั้นแหละ
น่าจะรอครบอยู่อะครับ
โอ้โห สภาอย่าลืมประประกาศเขานะว่าถ้าบอกบอกนายกได้นะบอกพี่ก๊อฟได้นะกิวี่ให้ประกาศหน่อยถ้าใครไม่มามันมันเสียผลประโยชน์นะอันนี้คือ เราเรามีของให้นะ ถ้าไม่มาก็ซวยอะของดีนะบอกไว้ก่อนอย่าไปกรีดร้องทีหลังไม่ได้นะ ใครไม่มาเราไม่มีให้ย้อนหลังนะ ให้ไวเลย เขาไม่เอาจริงผมไม่เชื่อหรอกว่า เอ็ม เค มันจะกากอะ ควยกูสาแพ้มันมามันจะกากได้ไงวะ เอาสวัสดีครับพี่ปื๊ดสวัสดีครับเนี่ยต้องหาพี่ปื๊ดเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบมันไม่อยากเล่นแล้วหรือเปล่ามันมัน มันไม่ใช่ว่ากากเลยหรอกเขาขี้เกียจเล่นอ่ะมันสายล่างไง ก็น่าจะมารันเมืองแหละแบบรันในเมืองแหละขี้เกียจเล่นแหละใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นผมก็ขี้เกียจอยู่อะสายล่างก็ว่าไม่ได้หรอกเนี่ยมันอยู่ในเมืองกันเนี่ยยี่สิบกว่าคน สายล่างขี้เกียจเล่นมั้ง รายการที่อะไรเขาขี้เกียจเล่นหรือเปล่าไอ้เหี้ย ช่างมันเถอะไอ้เหี้ยผมไม่ได้คาดหวังเลยแล้ว โฮปก็ตกรอบไปแล้วอืม ก็รอดูโฮปอะว่าว่าสายล่างเขาจะปีนขึ้นไปได้หรือเปล่าแต่สายล่างมันมีดูไว้นะ เออ
พูดยังอ่ะ
โอ้แพ้บายแพ้บายมันก็เสียเสียมารยาทอย่างน้อย อย่างน้อยไปแข่งก็ยังดีกว่าแพ้บายถูกไหมล่ะ เออไปแข่งก็ยังดีกว่าแพ้บาย เยอะยังพี่ ให้เวลาอีกสักหน่อยไหม ไม่มีย้อนหลังนะพี่ก๊อฟได้ยินปะ เออ เออใจเย็นๆคนดูมึงใจเย็นๆดิอย่าเพิ่งอิน กูจะไปชุบเมืองมันย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้หรอกไอ้โง่ ก็มันแพ้ไปแล้วอ่ะ ใจเย็นๆใจเย็นยังมีออสตายังมีออสตา
เอาเลยก็ได้เลย
รายการหน้าให้แก้ตัวมีแต่ประเทศโอ้มีแต่เดือด
มันนี้ก็ได้
อะไรเพ่
เอาเลย
เยอะแล้วเนาะ
มีแค่นี้แหละเอาเลยเอาเลย
โอเคโอเค ออสตามันมีแก๊งเราด้วยอันเนี้ยกูปวดกระบาลเลยว่ะเฮียแก๊งเราแม่งอะ เออโง่พอกันอะ